โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีจัดอบรมตามโครงการต้นแบบคนลพบุรีสังคมคุณภาพรุ่นที่ 2 เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายประชาชนได้มีความรู้ทักษะในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพสร้างความปลอดภัยในชุมชนเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ที่โรงแรม PJ Rock ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดอบรมตามโครงการต้นแบบคนลพบุรีสังคมคุณภาพประจำปีงบประมาณ 2568 รุ่นที่ 2 โดยมีนายวีรพัฒน์อ่อนสุรทุมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีสำหรับการจัดโครงการคนต้นแบบคนลพบุรีสังคมคุณภาพในครั้งนี้จังหวัดลพบุรีมีเป้าหมายเพื่อมุ่งเน้นให้มีความเข้มแข็ง มีการระดมพลังการแก้ไขปัญหาโดยใช้ทรัพยากรที่สอดคล้องกับบริบทและสภาพแวดล้อมในพื้นที่รวมถึงประชาชนให้มีความสามารถในการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย ซึ่งเป็นฐานราก ที่มั่นคงของสังคมและประเทศชาติต่อไป โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการบูรณาการร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อให้การจัดการภัยพิบัติมีประสิทธิภาพและเกิดความปลอดภัยอย่างยั่งยืน จึงได้ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือการเพิ่มศักยภาพชุมชนเสริมทักษะด้านการบริหารจัดการเผชิญเหตุในอนาคตแบบสากลระหว่างสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีกับสำนักงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมโดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมจากเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมจำนวน 14 คนและประชาชนภาคีเครือข่ายผู้มีจิตอาสาจำนวน 36 คนรวมทั้งสิ้น 50 คนและได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลพบุรีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเทศบาลเมืองเขาสามยอดและเทศบาลตำบลป่าตาลอีกด้วยนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวว่าการจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีถือว่าเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่ให้ความสำคัญและได้บูรณาการความร่วมมือในการเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่ ภาคีเครือข่าย ประชาชนผู้มีจิตอาสาในการป้องกันเตือนภัย บรรเทาและฟื้นฟูหลังเกิดสาธารณภัย โดยให้ทุกคนในชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดและร่วมวางแผนในการหาแนวทางแก้ไขเพื่อลดความเสี่ยงให้กับคนในชุมชนให้มีความปลอดภัยและเป็นชุมชนเข้มแข็งทุกพื้นที่อีกด้วยนะครับ สมรฤาษีผู้สื่อข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีถ่ายภาพ
สนับสนุนข่าวโดยไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุงรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.
บริษัทรักษาความปลอดภัยป่าหวายสตาร์บริหารงานโดยพันโทวันทาล้วนบารมี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน